มา มา เดินมาเลยเดินมาเลย เก่งเดินต่อเดินต่อเดินต่อไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจเอา ไปเดินต่อเลยต่อเลย มา มานี่เลย อ่ะ ไหนแม่เอาตัวไว้ตรงนี้ได้ไหมแม่ไปเอาไว้ตรงนี้ได้ไหมแม่เอาตัวไว้ตรงนี้ได้ไหม แล้วนนมาหามามาเลยมาเลยมาเลยมา มา โอ้โหเดี๋ยวนี้แบบอ่ะไปดูตรงนี้บ้างได้ไหมไปดูตรงนี้บ้างได้ไหมเอาอันนี้ได้ไหม มามา อ่ะไปเดินไปเลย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 เก่งเล่นเล่น กดกดตึ๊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 ดได้ไหม ได้ไหมได้ไหม เก่งมาก เก่งมากอู้อู้อู้มันอยู่ตรงนี้ละ เอามาตบตรงนี้มาตบตรงนี้ดิ มามา มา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  เย้เก่งอ่ะเล่นให้เล่นให้เล่นให้เล่น โอ้มีสีหลายสีนะสีส้มสีชมพูสีฟ้า สีม่วง อุ๊ย มันย้ายมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะ มันย้ายมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วอ่ะได้ไหม ไปดูไหมตรงนี้อีกมามามา มามามานี่มานี่มา ว้า ล้มเลยไม่เป็นไร ล้มเลยไม่เป็นไรอ่ะเล่นตรงนี้นะเล่นตรงนี้เออเก่ง เก่ง มันเก่งเดินไปเลยไป เก่งมากนนท์เก่งที่สุดเลยนนท์เก่งที่สุดเลย ไหนนนท์ชอบสีไหนนนท์ชอบสีไหน สีเขียวสีเขียวสีส้มสีแดง เดี๋ยวไว้ให้พ่อใส่ ใส่ถ่านให้ อ้าวย้ายไปอยู่ตรงนี้ดีกว่าย้ายมาอยู่มาเล่นตรงนี้ดีกว่ามา ย้ายมาเล่นตรงนี้ดีกว่ามา มานนท์มาเลยมามา มา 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 เก่งมาก เก่งมากกดเลยกดเลย โอ้โหกดกดเลยนะ มา มาเลยมาเลยมา มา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 เกาะก่อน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 อ่ะมาเดินเองมาเดินเองมาเลยชิวชิว ชิวชิว โอ้โหไม่ถึงสักทีไม่ถึงสักทีไม่ถึงสักทีอุ้ยถึงแล้วนนท์ครับ นนท์ครับมาหาแม่ได้ไหม ได้ปะ ได้ปะ เอาอันนี้ไปเอาอันนี้ไปอยู่ตรงนี้แล้วนะ ได้ไหมอยู่ตรงนี้ได้ไหม อยู่ตรงนี้ได้ไหมอยู่ตรงนี้ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยแต่เขาเดิน stable ขึ้นมากเลยอะ แต่ว่าเริ่มแบบปล่อยมือได้สบาย เก่งลูก เก่ง พี่เฟซตบมือให้ รักพี่เฟซสิ รักพี่เฟซรักพี่เฟซ อู้ อู้ ไหน ไหนเพื่อน อุ้ย นี่ตัวอะไร อุ้ย ตัวอะไร ฮะ ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหม นี่พี่เฟซ รักสิ รัก รักสิ รักสิ รักพี่เฟซสิ รัก อือหือ อือหือ อ่ะเดินอีกไหมเดินอีกไหมเดินมานี่อีกไหมเนี่ย เดินมานี่อีกไหม เดินมาเล่นอันนี้ดูสิไหนดูสิ ดูสิ อือหือ ไหน เฮ้ย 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 จบพอดี